ทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงสนใจรุ่นพี่มากกว่าสนใจเอ่อรุ่นเดียวกันกับรุ่นน้องครับ
จริงหรือไม่ที่มีคนเขาบอกว่าเมื่อผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์แล้วจะทำให้สรีระเปลี่ยนไปอะค่ะ
ถ้ามีความสัมพันธ์แล้วมันจะสวยขึ้นหรือมันจะห่วยลง
ถ้าคบกันทำไมฝ่ายชายต้องถามเราว่าเราเคยผ่านผู้ชายมาหรือไม่
อยากจะเป็นคนแรกของผู้หญิงก็ได้มั้งครับ
เขาชวนกันตอนอยู่สองต่อสองใช่ไหมครับเขาชวนในห้องเนี่ยครับมีไหมครับส่งสัญญาณมาเธอเธอเธอเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหลังห้องอ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและสวัสดีครับน้องๆโรงเรียนศรีพฤฒาครับ
ที่เวลา
วันนี้นะครับช่วงเวลาไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับก็นำคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆที่โรงเรียนศรีพฤฒานะครับเพื่อที่จะฟังคำถามที่น้องเขาจะถามแล้วลองมาดูว่าเขาอยากถามอะไรใครอยากถามคนแรกนะครับ
ทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงสนใจรุ่นพี่มากกว่าสนใจเอ่อรุ่นเดียวกันกับรุ่นน้องครับ
ผมอยากจะถามน้องๆผู้หญิงนะครับยกมือตามสบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใครปลื้มรุ่นพี่มากกว่าเพื่อนและรุ่นน้องยกมือสิครับ มีมันนิดหน่อยโอเคครับใครปลื้มเพื่อนมากกว่าพี่กับน้องยกมือสิครับ ใครปลื้มรุ่นน้องมากกว่าครับ ที่เหลือปลื้มรุ่นพ่อไงครับ นะครับเพราะว่าพี่ก็ไปเอาเพื่อนก็ไปเอาน้องก็ไปเอาเนี่ยนะครับ ชอบรุ่นพ่อแหละครับผู้หญิงนั้นโดยปกติแล้วมักจะติดภาพลักษณ์ของผู้ชายซึ่งมีลักษณะค่อนข้างอาวุโสกว่าไม่มากก็น้อยคือถ้าเกิดชอบเพื่อนรุ่นเดียวกันก็จะเป็นเพื่อนซึ่งมีท่าทางเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนึกออกไหมครับเพราะโดยลักษณะของผู้หญิงแล้วเนี่ยผู้หญิงต้องการความมั่นคงผู้หญิงต้องการความอบอุ่นจริงใจซึ่งบางทีเพื่อนมันเล่น เขาก็เลยชอบรุ่นพี่ซึ่งจะวางมาดบ้างเล็กน้อยจริงไหม หรือถึงไม่วางมาดมันก็ติดมาเองตามอายุที่มากขึ้นถูกต้องไหมครับ อ่านั่นก็คือลักษณะธรรมดาธรรมชาติว่าผู้หญิงจะชอบผู้ชายซึ่งมีคุณลักษณะมั่นคงจริงใจนะครับอบอุ่นซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะได้คนที่อาวุโสกว่านิดหน่อยครับคนต่อไปเลยครับ
จริงหรือไม่ที่มีคนเขาบอกว่าเมื่อผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์แล้วจะทำให้สรีระเปลี่ยนไปอะค่ะ
โอเคครับคนเขาพูดเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงไม่ต้องถามความเห็นหน่อยนะครับ อ่านในหนังสือมาหรือคนเขาคุยกันไปเรื่อยๆแล้วเชื่อเขาไหม
เอ่อคนเขาคุยกันมาเรื่อยๆก็
เชื่อไหม
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบเชื่อยังไงเชื่อในแง่ที่ว่าถ้ามีความสัมพันธ์แล้วมันจะสวยขึ้นหรือมันจะห่วยลง
น่าจะสวยขึ้นนะ
สวยขึ้นนะทำไมมันถึงสวยขึ้นล่ะ
เอ่อเพราะว่าที่ได้ยินมาก็คือว่าสรีระจะมีส่วนเว้าส่วนโค้ง
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ความจริงก็เป็นความคิดที่ดีนะครับเขาบอกว่าเซ็กส์หรือการมีเพศสัมพันธ์นั้นถ้ามีอย่างมีความสุขมันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเมื่อหลั่งสารแห่งความสุขออกมามันจะทำให้ผ่อนคลายหายเครียดนอนหลับแล้วก็ฝันดีถูกต้องไหมครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดนอนใกล้ชิดกับคนที่รักนะครับได้กลิ่นกายมีความสุขนะครับแล้วคืนนั้นฮอร์โมนต่างๆออกมาดีหน้าตาก็ต้องแจ่มใสเบิกบานถูกต้องไหมครับ เขาพูดสำหรับคนที่มีความสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์โดยที่เป็นยอมรับของสังคมนะ นะครับถ้าสมมุติอีกพวกหนึ่งแอบแอบซ่อนๆมีนะครับหรือลักลอบกันมีพวกนั้นเนี่ยกลัวตั้งท้องไหม กลัวไหมกลัวติดโรคไหม มันจะสวยไหม โอ้ประสาทกินเหม็นไม่มาอีกแล้วเฮ้ยทำยังไงติดติดตกขาวติดเชื้อเปล่าเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่ามีถูกคนถูกที่ถูกเวลาเหมาะสมไหมถูกต้องไหมนะครับเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปมันอาจจะไม่ได้เลวเสมอไปอยู่ที่ว่าถูกต้องหรือไม่ถ้าน้องๆไปมีความสัมพันธ์ในวัยเรียนมันจะสวยขึ้นไหมครับ ไม่ครับส่วนใหญ่สิวขึ้นเหอะนะครับเหนื่อยบางคนก็เหี่ยวแต่บางคนอาจจะสวยขึ้นจริงๆนะเพราะคิดว่ามีเซ็กมีความสุขเดี๋ยวสักพักเขาก็ไล่ออกจากโรงเรียนเองแหละ นะไปเป็นนางแบบต่อนึกออกไหมเออนั่นก็แล้วไปแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่มีความสุขรูปร่างก็ไม่ค่อยเปลี่ยนครับแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นในทางที่แย่ลงเอาคนต่อไปครับ
คนเราถ้าคบกันทำไมฝ่ายชายต้องถามเราว่าเราเคยผ่านผู้ชายมาหรือไม่ ถ้าเราตอบว่าไม่เคยอะค่ะ แล้วเขาจะชวนเราแบบให้เราไปมีเพศสัมพันธ์กับเขา แล้วเราจะมีวิธีพูดเพื่อหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงยังไง
หลีกเลี่ยง
ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กับเขาอะคะ
น้องคิดว่าหนึ่งเป็นการดูถูกไหมสองเป็นการที่เขาเรียกว่าล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนไหม
ก็มีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
น้องๆคิดไหมครับว่าคำถามนั้นเป็นการดูถูกความเป็นลูกผู้หญิงของเราถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นน้องกล้าทำไหมถ้าผู้ชายคนไหนถามน้องแบบนั้นน้องเลิกคบ กล้าไหมครับ ตบมือสิครับคนที่กล้า เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งลง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามที่ไม่จำเป็นต้องตอบถูกไหมครับเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ถูกไหมครับเป็นสิทธิ์ของเราจริงไหมครับ ถูกไหมครับเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะไม่ตอบแล้วมองคนที่ถามเราแบบดูถูกด้วยว่าสมองคิดได้แค่นี้เหรอ ใช่ไหมครับเพราะนั้นผมก็ไม่ต้องตอบคำถามนั้นถูกต้องไหมแต่ทีนี้เราอยากจะถามต่อว่าผู้ชายทำไมถึงอยากถามคำถามนั้นมากน้องมีถือไมโครโฟนอยู่ช่วยตอบผมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อาจอยากจะเป็นคนแรกของผู้หญิงก็ได้มั้งครับ
ถ้าเกิดผู้ชายอยากเป็นคนแรกผู้หญิงแล้วทำไมชวนผู้หญิงมีอยู่เรื่อยแล้วผู้หญิงจะเป็นคนแรกได้ไงก็ไม่เหลือ
<laughs>
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แค่นั้นยังยังจะชวนต่อไหม เพราะถ้าเกิดเราชวนต่ออีกหน่อยลูกสาวเราอาจจะโดนชวนบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กงกรรมกงเกวียนนะใช่ไหมน้องเนาะ เออเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายไม่ชวนซะก็ไม่มีคำว่าคนแรกจริงไหม
จริงค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะน้องๆจะต้องรู้ว่าเมื่อรักกันนั้นน่ะหนุ่มสาวมันก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของกันและกันเพราะว่าผู้ชายเมื่อรักก็อยากจะสัมผัสส่วนผู้หญิงรักอยากใกล้ชิดไอ้คนนึงอยากใกล้ชิดไอ้คนสัมผัสก็เลยเรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้วเมื่อเกิดความรักขึ้นเลิกลากันได้ไหม ได้เมื่อเลิกลากันแล้วทำไมเราว่าผู้หญิงไม่บริสุทธิ์อยู่คนเดียวอะ เออทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกน้องๆว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าข้าพเจ้าจะไปยังดินแดนซึ่งไม่เคยมีชายใดไปมาก่อนนึกออกไหมครับคำถามท้ายๆมีอะไรอีกครับ
คือเขาถ้าเราตอบว่าไม่ใช่เปล่าคะแล้วเขาจะชวนให้เราไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยอะค่ะแล้วเราจะหลีกเลี่ยงยังไงคะ
ปัญหาก็คือเวลาเขาจะชวนเรามีเพศสัมพันธ์เขาชวนเราตรงไหน
บาง <chuckles>
เขาชวนกันตอนอยู่สองต่อสองใช่ไหม
ค่ะแบบบางทีเวลา
มีไหมครับเขาชวนในห้องเนี่ยครับมีไหมครับส่งสัญญาณมาเธอเธอเธอเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหลังห้องอะ มีไหมไม่มีใช่ไหมครับไม่มีใช่ไหมครับปกติพฤติกรรมมันนั้นจะเกิดขึ้นเมื่ออยู่กันสองต่อสองโดยที่ไม่มีใครอยู่และเป็นที่ที่เขาสามารถทำกิจกรรมนั้นได้ใช่ไหมครับ
คือเวลาเขาถามนี่คือเขาถามที่ห้างอะค่ะแบบบาง
ถามที่ห้าง
<chuckles>
แล้วยังไงแล้ว
มันไม่ใช่ของหนูอะค่ะคือว่ามันเป็นของ <chuckles>
เข้าใจผมเข้าใจแต่หมายความว่าแสดงว่าคนนั้นเขาแสดงว่ามีความรู้สึกความต้องการสูงควรจะหลีกเลี่ยงนะครับขณะที่ห้างยังสะกดกั้นไว้ไม่ไหวแล้วนะ น่ากลัวมากนะเดี๋ยวนี้ในบนห้างนี่ชวนแล้วนะ นะโอเค เพราะฉะนั้นแต่ก็อยู่สองคนไหม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามไม่อยู่สองต่อสองซึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาชวนอย่างนั้นจะทำยังไงดี
ค่ะ
ยิ้มสิจ๊ะ ยิ้มพิมพ์ใจหรือจะยิ้มแบบงี่เง่าก็ได้แต่ยิ้มแล้วตอบไหม ไม่ตอบเพราะว่าผู้หญิงยิ่งตอบเขาก็จะยิ่งคุยต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องไม่พยายามใช้เหตุใช้ผลแต่ตอบว่า no ง่ายไหมครับ just say no โอเคครับขอบคุณครับนั่นก็คือคำที่ผมเขียน Pocket Book ฉบับแรกให้คนอ่านก็คือ just say no นะครับอย่าโอเคนะครับ เพราะโอเคจะต้องโอเคไปเรื่อยๆแต่ถ้า just say no อย่างน้อยจะต้องมีใครสักคนมาถามว่าโอเคไหมถ้าจะแต่งงานกับผมโอเคไหมครับวันนี้นะครับเวลาของไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ก็หมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
รักคืออะไร